สวัสดีบ๊อบ อรุณสวัสดิ์เคลลี่ ดอกทิวลิปสวยดีนะ คุณเคยสงสัยไหมว่าสุนัขของคุณรับรู้ความเป็นไปในโลกได้อย่างไร สิ่งที่สุนัขมองเห็นเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ใช่ไหม แต่สิ่งที่สุนัขได้กลิ่นนี่สิ ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างเริ่มจากจมูกที่พัฒนาการมาอย่างน่าทึ่ง เมื่อสุนัขสัมผัสอากาศบริสุทธิ์แค่เพียงน้อยนิด พื้นผิวนอกของจมูกที่เปียกชื้นและเป็นรู ช่วยมันตรวจหากลิ่น รูจมูกแต่ละรูก็มีความสามารถในการดมกลิ่นแยกกัน การดมกลิ่นแบบสามมิติ ช่วยบอกทิศทางของต้นกำเนิดกลิ่น ดังนั้นพอดมฟุตฟิตสักประเดี๋ยว สุนัขไม่เพียงแต่รู้ว่าเป็นกลิ่นของอะไร แต่ยังรู้ว่าต้นตอของกลิ่นอยู่ที่ไหน พออากาศเข้าไปในจมูก เนื้อเยื่อที่พับไปมาขนาดเล็กจะแบ่งจมูกออกเป็น2ช่อง ช่องหนึ่งไว้สำหรับหายใจ อีกช่องสำหรับดมกลิ่น ช่องที่2นี้นำไปสู่อวัยวะที่เต็มไปด้วยเซลล์ประสาทรับกลิ่น มีเป็นร้อยล้านเซลล์เลย เทียบกับคนเราซึ่งมีแค่5ล้านเซลล์ ขณะที่เราหายใจทั้งเข้าและออกผ่านรูจมูกเดียวกัน เจ้าตูบหายใจออกผ่านช่องแคบๆข้างจมูก ทำให้เกิดลมหมุนที่ช่วยดึงโมเลกุลกลิ่นใหม่เข้ามาใกล้จมูก พอดมฟุตฟิตไปหลายๆครั้ง ก็เกิดกลิ่นที่เข้มข้นขึ้น แต่โครงสร้างจมูกที่น่าทึ่งนี้คงจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ หากไม่มีสิ่งที่ประมวลผลข้อมูลมากมายที่จมูกดึงเข้ามา ระบบประสาทรับกลิ่นที่มีไว้ประมวลผลกลิ่น กินพื้นที่ในสมองสุนัขมากกว่าสมองคนหลายเท่าตัว ทั้งหมดนี้ทำให้เจ้าตูบแยกแยะและจดจำกลิ่นได้มากมาย แม้จะมีกลิ่นเจือจางกว่าระดับที่จมูกมนุษย์สัมผัสได้ถึง100ล้านเท่า หากคุณได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆในห้องเล็กๆ สุนัขจะสัมผัสกลิ่นดังกล่าวในสนามกีฬาได้แบบสบายๆ แยกได้ตั้งแต่กลิ่นส่วนผสมน้ำหอมยันรองเท้าบูท ทุกอย่างบนถนน ทุกคน และรถทุกคัน ของทุกอย่างในถังขยะเพื่อนบ้าน ต้นไม้แต่ละชนิด นกและแมลงทุกอย่างบนต้นไม้ ล้วนมีกลิ่นเฉพาะทำให้เจ้าตูบรู้ว่าเป็นกลิ่นอะไร อยู่ตรงไหน และเคลื่อนที่มาจากทางไหน นอกจากประสาทการรับรู้กลิ่นจะเหนือกว่าเราแล้ว ประสาทรับกลิ่นของสุนัขยังรับรู้สิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วย ระบบประสาทรับกลิ่นทั้งหมดนี้ เรียกว่า อวัยวะรับกลิ่น ที่อยู่เหนือบริเวณปาก สามารถสัมผัสฮอร์โมนที่สัตว์ต่างๆหลั่งออกมาโดยธรรมชาติรวมทั้งฮอร์โมนมนุษย์ด้วยทำให้เจ้าตูบหาคู่ผสมพันธุ์ได้ หรือแยกแยะระหว่างสัตว์ที่เป็นมิตรหรือศัตรู พวกมันรับรู้อารมณ์ของเราได้ แถมยังบอกได้ด้วยว่าคนนั้นท้อง คนนี้ป่วย เนื่องจากประสาทการดมกลิ่นพัฒนามายาวนานกว่าประสาทอื่นๆ แยกไปทางสมองส่วนทาลามัสเพื่อเชื่อมเข้ากับโครงสร้างสมองโดยตรง เกี่ยวโยงกับอารมณ์และสัญชาตญาณ อาจกล่าวได้ว่าประสาทรับกลิ่นของสุนัขมีความไวและมีลักษณะเป็นอวัยวะภายในมากกว่าของคนเรา แต่สิ่งที่น่าฉงนที่สุดเกี่ยวกับจมูกสุนัขคือมันสามารถย้อนเวลาได้ อดีตปรากฏตามทางเดินที่คนสัญจรไปมา อีกทั้งความร้อนของรถที่เพิ่งจะจอด สิ่งที่หลงเหลือจากที่ที่คุณจากมา และสิ่งที่คุณเพิ่งจะทำ สิ่งที่สังเกตได้ง่ายอย่างท่อดับเพลิงและต้นไม้ เป็นเหมือนป้ายประกาศที่คอยบอกว่าใครเดินผ่านมาทางนี้ และพวกเขากินอะไรมา และพวกเขารู้สึกอย่างไร และอนาคตก็อยู่ในสายลม เตือนให้พวกมันรู้ว่าใครหรืออะไรกำลังเข้ามาก่อนที่เราจะเห็นด้วยซ้ำ ขณะที่เรามองเห็นหรือได้ยินอะไรบางอย่างเพียงชั่วขณะเจ้าตูบได้กลิ่นและรับรู้เรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ ตัวอย่างที่ดีที่สุดที่คนกับเจ้าตูบทำงานร่วมกันคือ พวกมันช่วยเราโดยการร่วมรับรู้และแสดงปฏิกิริยาต่อเรื่องราวเหล่านั้น พวกมันแสดงออกอย่างอ่อนโยนต่อคนที่กำลังเครียด หรือก้าวร้าวต่อสิ่งที่เป็นภัย เนื่องจากความเครียดและความโกรธปรากฏออกมาเป็นเมฆหมอกแห่งฮอร์โมนที่จมูกสุนัขรับรู้ได้ พวกมันสามารถเตือนเราให้ทราบถึงภัยที่กำลังเข้ามา ตั้งแต่ระเบิดจนถึงมะเร็ง ดังนั้นเพื่อนยอดรักของมนุษย์จึงไม่ใช่สิ่งที่รับรู้ในสิ่งเดียวกัน แต่เป็นสัตว์ที่จมูกบอกเรื่องราวทั้งหมดที่ตาเรามองไม่เห็น